ให้ใครอาบน้ำ
ก็ให้แกเนี่ยไปอาบน้ำ
จะไปอาบที่ไหนล่ะคูคลองก็ไม่มี
บายบันโน แถวนี้มันมีคูคลองที่ไหนนู่นในห้องน้ำเนอะไปอาบในห้องนอน นอน
อยู่ตรงไหนอะ
ก็นี่ไงอยู่ข้างหลังนายเนี่ย ทำไมโง่อย่างเงี้ย งงสงสัยมองอะไรอ่ะตาเดี๋ยวก็ ตาท่านเป็นไรอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่าข้ามองแล้วไม่ค่อยชัดเลย
จริงๆอ่ะ
จริง ตอนอยู่ที่อโยธยานะข้ามองทุกอย่างชัดหมด
หรอ
แต่พอมาที่เนี่ยข้ารู้สึกว่าข้ามองอะไรก็ ฝ้าฟางไปหมดเลย
ลองดูนี่กี่นิ้วอะ
สี่
สี่ อ้าว
จะตกใจทำไมนิ้วเจ้า
นิ้วฉันหายไป
นี่แน่จะกลับมาทำไมฮะกลับมาทำไม โอ้โธ่
ฉันตกใจ
เจ้าจะเป็นมนุษย์ที่โง่มาก
อ๋ออยู่ครบนี่นะ เอางี้แล้วกัน ฉันมีของให้ลองใส่ดูเผื่อจะชัดบ้างนะ อ่ะนี่ไง
เจ้าเอาคันช่องขึ้นมาทำไม
ขั้นช่องที่ไหนเขาเรียกแว่นตา
แว่นตา
ถูกต้องค่ะ
ขอยืมท่านมาเหรอ
ขอยืมหน่อยของฉันเอง
ก็เมื่อกี้เธอบอกของใคร
แว่นตา
ก็นั่นไงขอยืมเข้ามาเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวเพี้ย
ข้าไม่เข้าใจจริงๆนะ
ไม่น่าโง่เลยนะนี่อ่ะลองใส่ดู บางสิ่งบางอย่างจะได้ชัดได้
เหรอ
จะได้มองเห็นกันไง
ชัดจริงๆด้วย ว้าย
เฮ้ย
ทำไมหน้าเจ้า
ทำไมอ่ะ
เจ้าเอา ปูนแดงมาฉาบหน้าเหรอ
ปูนแดงที่ไหนหน้าฉันเอง
โอ้โหแว่นอันนี้มันวิเศษเหลือเกิน
เป็นไงอ่ะเป๊ะ
พอใส่ปุ๊บทำให้ข้าตาสว่างขึ้นเยอะเลย
สวยไหม
ชัดจริงๆด้วย ไม่น่าเอาแว่นไปข้าเลย
ทำไมอ่ะ
ข้าเห็นตัวจริงของเจ้าแล้วข้ารู้สึกกลัวชอบกล